มาเรื่องต่อไปนะครับผมยกให้เป็นละครคุณธรรมแล้วกันครับเป็นพล็อตเรื่องแล้วกันฮะ
อะไรคุณมีละครคุณธรรมมาให้ดูเหรอคะ
แต่ว่าเป็นละครคุณธรรมของหมอวรงค์เขานะฮะเขา
อ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุณผู้ชมละครคุณธรรมที่เราสองคนจะเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมช่วยกันคิดหน่อย
ครับ ครับ
ว่าตัวละครในละครคุณธรรมเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องบอกก็ได้แต่
ครับ ใช่ไม่ต้องบอก
ละครเรื่องนี้ลองฟังดูค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับหมอวรงค์ฮะเขียนเป็นพล็อตเลยนะครับบอกว่ามีขบวนการฮะใช้เงินคาสิโนกว่า
อ่า
2,000 ล้านบาท
อืม
วิ่งเต้นในการสู้คดีครับและกับการมาเปิด
ค่ะ
Entertainment Complex ในไทยในอนาคตนะครับเรื่องนี้ก็รายละเอียดอยู่ที่
ค่ะ
Facebook หมอเลยครับ
ใช่เราไม่ได้พูดถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะแต่เราจะเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ
นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะประธานพรรคไทยภักดีค่ะเขาก็ไปเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่าแฮชแท็กถุงขนมภาค2เอ๊ะคุ้นๆจังเลยค่ะเขาบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งไม่อยู่เล่นสงกรานต์ที่เมืองสารขันแต่พาครอบครัวไปเที่ยวฮ่องกงหลายคนก็แปลกใจว่าเอ๊ะช่วงสงกรานต์เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเมืองนี้ทำไมเธอไปเที่ยวฮ่องกงกับครอบครัวล่ะทั้งๆที่เธอเนี่ยควรต้องอยู่เมืองนี้ในช่วงสงกรานต์นะสายลับก็รายงานว่าเธอมีนัดหมายกับบริษัทคาสิโนที่ฮ่องกงเพื่อให้บริษัทนี้ทำหน้าที่เป็นเจ้าในการชำระเงินให้แก่กระบวนการถุงขนมที่จะเกิดขึ้นในประเทศสารขันโดยสายลับรายงานตัวเลขคร่าวๆสูงถึง
ครับ
2,000 ล้านบาทค่ะผมฟังแล้วตกใจทำไมตัวเลขมันสูงจังเลยอ่ะแล้วบริษัทคาสิโนนี้ทำไมต้องมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ด้วยสายลับก็เลยบอกว่าโอ้เรื่องแค่นี้จิบจอยมากเพราะว่าเงินก้อนนี้เขาให้ไปเชื่อมโยงกับการทำสำนวนอ่อนๆของอัยการเพื่อส่งให้ศาลตกง่ายๆในการให้ประกัน
ครับที่สำคัญครับเงินก้อนนี้ให้รวมถึงคดีของนายกประเทศสารขันที่ถูกร้องต่อศาลเพราะไปแต่งตั้งทนายความถุงขนมมาเป็นเสนาบดีด้วยส่วนบริษัทคาสิโนที่ลงมาเป็นเจ้านะฮะให้นะครับผลตอบแทนที่ได้รับก็คือการมาเปิดคาสิโนที่แผ่นดินสารขันในอนาคตครับสายลับยังรายงานต่อนะครับว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีระดับของอธิบดีของหน่วยงานตุลาการเดินทางไปฮ่องกงเพื่อภารกิจนี้ด้วยทุกอย่างล้วนได้รับการประสานงานจากอดีตประมุขใหญ่ของตุลาการและอดีตอัยการใหญ่เพื่อให้งานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายครับส่วนเงินทองจะแบ่งกันอย่างไรสายลับบอกว่าไม่รู้เพราะเป็นรายละเอียดมากไปแต่ที่แน่ๆเงินพวกนี้จะไม่ต้องมาจ่ายในประเทศสารขันให้ไปรับกับเจ้าของบริษัทคาสิโนที่ฮ่องกงเท็จจริงอย่างไรให้ใช้วิจารณญาณกันเองมีคนแจ้งมาก็เล่าสู่กันฟัง